มากัน แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นแหละ เราจะมาดูดวงกันเป็นส่วนตัวนะถ้าส่วนตัวเนี่ยต้องไปดูข้างนอกไอซ์แฟนเก่าหนูจะกลับมาไหม มันไม่มีอะไรปิดกั้นอ่ะสามารถติดต่อได้ตลอดอ่ะมันไม่มีอะไรปิดกั้นอ่ะ ไพ่ว่าไม่มีอะไรปิดกั้นนะสามารถดูได้ตลอดคุยได้ตลอดไม่มีปัญหา ถามว่ากลับมาไม่กลับมามันอยู่ที่ตัวคุณอ่ะคุณจะไปเชื่อมไหมล่ะไพ่มันบอกมันเชื่อมได้ตลอดอ่ะมันแล้วแต่คุณอ่ะ ติดตามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลาย เร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นชื่อหมู หมู ครับเมียชื่อก้อนเขาจะรัก หนูไหมครับหนูไหมครับ เขาก็รักเจ้านี่ เขารักเจ้าหนูนาหนูซื้อหวยแล้วจะมีโชคไหมคะคืนนี้ไพ่บอกเจ้าอาจมีโชคไพ่ว่างี้นะไพ่ขึ้นแล้วนะเจ้าอาจมีโชคนะหนูนานะ เร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย บุตรแชร์ยัง คนชื่อฟิล์มจะกลับมาไหมคะขอผู้แชร์ขึ้นก่อนครับถ้าผู้แชร์ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะดูให้ ขอแชร์ขึ้นก่อนนะ ชื่ออะไร บุตรแชร์ยังแชร์แล้วจะกลับมาไหมไพ่บอกยังไม่กลับมานะ ยังไม่กลับมายังไม่ขยับตัวกลับมาเร็วเซ่ เจ้าทั้งหลาย แชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์จุ๋มวันนี้ เงินจะเข้าไหมคะ เดี๋ยวดูให้นะจุ๋มนะวันนี้เงินจะเข้าไหม เงินน่ะเหรอ มันยังไม่มีไพ่เหรียญขึ้นน่ะมีแต่งานเข้ามาเงินยังไม่เข้าเลย ถ้าเงินจะต้องเป็นไพ่เหรียญนี่มันไม่ใช่ไพ่เหรียญน่ะ เร็วซิ นะ เร็วเขายังไม่ได้กลับมาบุสนะแฟนเจ้ายังไม่ได้กลับมานะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นเจ้าทั้งหลาย ขอจอขอใจกันออกไปเร็วเร่งเครื่อง เดี๋ยวอาจารย์จะออกแล้วอีก5 นาทีอ่ะอาจารย์เข้ามาแวบๆเร็วเจ้า นะกดแชร์กันออกไป ชื่ออะไร ปู แทนจะกลับมาไหมคะไพ่บอกมีโอกาสกลับมาแต่ต้องไปคุยกันก่อนนะแต่ก็มีโอกาสกลับมาชื่ออะไรแชร์ยัง ที่ดินที่คุยวันนี้จะได้ขายไหมคะ เดี๋ยวดูให้ว่าเจ้าแชร์ยังไม่ได้ขาย ยังไม่ได้ขาย นะ ชื่ออะไรก็ไม่บอกเหรอ นะชื่ออะไรก็ไม่ยอมบอก ยังไม่ได้ขายอ่ะได้แต่คุย